สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ท้าชนความรวย คนเกิดวันไหน เปิดดวงครึ่งปีหลัง 2566 คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงของคนในครึ่งปีหลังว่าแต่ละวันเกิดจะต้องพบเจออะไรกันบ้างนะคะ ก่อนอื่น ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือค่ะ ในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ เรียกได้ว่ามีดาวหลายดวงมีการเปลี่ยนแปลงราศี โดยเฉพาะดาวราหู ซึ่งย่อมส่งผลต่อคนเกิดทั้ง 7 วันค่ะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้จะมีคำตอบนะคะ ว่าครึ่งปีหลังแต่ละท่านจะต้องพบเจออะไรกันบ้างค่ะ มาเริ่มกันเลยที่ดวงของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านดวงชะตาให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น การงานมีมุมดีแบบก้าวกระโดด หลายเรื่องที่ติดขัดในช่วงก่อนหน้า ทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น ใครกำลังรอคอยข่าวเรื่องงานอยู่ จะได้รับการตอบรับที่ดีค่ะ การลงเงินการลงทุนในช่วงก่อนหน้า จะได้รับผลประโยชน์ที่ดีในช่วงครึ่งปีหลังนี้ นอกจากนั้นใครที่คิดจะลงทุนเพิ่มเพื่อหวังกำไร ก็สามารถที่จะลงทุนได้ในช่วงนี้ ถือว่าเป็นมุมที่ดี รายรับอยู่ในมุมดี ทำให้มีสภาพคล่องทางการเงิน มีมุมที่ดีตามไปด้วยนะคะ ถัดมาคือท่านที่เกิดวันจันทร์ค่ะ มีเรื่องให้หนักอกหนักใจเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นการที่จะคิดลงมือทำอะไรก็ต้องมีสติ เพราะถ้าทำพลาดไปนิดเดียว ปัญหาจะก่อเกิดระยะยาว บางคนคิดที่จะเปลี่ยนแปลงเรื่องงาน ซึ่งจังหวะนี้ยังคงไม่เหมาะสมในการเริ่มต้นทำงานใหม่ บางคนเปลี่ยนแปลงแล้วอาจเป็นผลเสียมากกว่าผลดี เพราะฉะนั้นขอให้อดทนทำที่เดิมไปก่อน จะเป็นการดีที่สุดค่ะ ช่วงนี้จึงเหมาะที่จะเป็นผู้ตามมากกว่าผู้นำ จะทำให้วิถีชีวิตมีความปลอดภัย การเงินยิ่งมีเงินเข้ามาเยอะ ก็จะมีมุมใช้จ่ายเยอะตามไปด้วย บางคนอาจต้องระวังคนมาเบียดเบียนเรื่องเงิน ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม ทางที่ดีก่อนใช้จ่ายอะไรออกไป ต้องมีสติ ปัญหาเรื่องการเงินจะได้ไม่ต้องเกิดขึ้นนะคะ ถัดมาคือท่านที่เกิดวันอังคารค่ะ จะมีเรื่องทำให้สับสน เรื่องบางเรื่องถ้าไม่ลงมือทำเอง ปล่อยให้คนอื่นทำ รับผิดชอบ อาจจะสร้างปัญหาให้กับคุณได้ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม นอกจากนั้นช่วงนี้ยังไม่เหมาะกับการขยับไปทำอะไรเพิ่ม การจะร่วมหุ้นส่วนในช่วงนี้ แนะนำให้ปฏิเสธไปก่อนจะเป็นการดีที่สุด การคิดการใหญ่ในช่วงนี้ยังไม่เหมาะ เพราะมีโอกาสผิดพลาดได้ ในส่วนการเงินรายจ่ายจะมีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ต้องบริหารจัดการการเงินให้ดีๆ เพราะถ้าพลาดเพียงนิดเดียว อาจส่งผลเสียระยะยาวตลอดช่วงครึ่งปีหลังนี้ได้เลยค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดวันพุธนะคะ บางคนรู้สึกเบื่อกับการทำงานประจำแล้ว ซึ่งช่วงครึ่งปีหลังนี้ก็เป็นจังหวะเหมาะในการเริ่มต้นงานใหม่ ใครสมัครงานในช่วงก่อนหน้าจะได้รับการตอบรับในช่วงนี้ค่ะ ซึ่งบางคนก็จะได้รับผลตอบรับที่ดีเมื่อเริ่มงานใหม่ แต่บางคนการเปลี่ยนแปลงนั้นก็อาจสร้างความกดดันให้กับตัวเองได้ สิ่งต่างๆเหล่านี้ขึ้นอยู่กับพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนเป็นตัวกำหนด ส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวในช่วงครึ่งปีหลังจะมีช่องทางในการขยับขยายธุรกิจแบบก้าวกระโดด นอกจากนั้นยังมีมุมได้รับการสนับสนุนจากคู่ค้าเก่า คู่ค้าใหม่อย่างต่อเนื่อง ในช่วงเวลานี้อีกด้วยนะคะ การเงินเมื่องานดี การเงินในช่วงนี้ก็มีมุมดีตามไปด้วยค่ะ ในอีกมุมนะคะ ถ้าต้องการกู้สินเชื่อต่างๆ จะได้รับการอนุมัติอย่างแน่นอนค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ดวงชะตาฟ้าเปิดหลายอย่าง เป็นไปดังใจปรารถนา เรื่องงานที่วางแผนไว้จะเป็นไปตามกำหนดการ ใครที่ทำงานด้านฝีมือช่วงนี้ ลูกค้าจะคึกคักเป็นพิเศษ ติดต่อเจรจาเรื่องไหนจะบรรลุข้อตกลง นอกจากนั้นการขอความช่วยเหลือในเรื่องงาน จะมีคนพร้อมช่วยเหลือเกื้อกูล ทำให้การงานไม่มีสะดุด ใครจากเปลี่ยนงานช่วงนี้ถ้าให้ดีก็คือ มีคนรู้จักแนะนำ จะทำให้ได้งานที่คาดหวังไว้โดยง่าย การเงินการหมุนเงินก็ถือว่าค่อนข้างดี นอกจากรายได้ที่ได้จากงานแล้ว ยังมีมุมที่จะมีโชคลาภเข้ามาอีกด้วยนะคะ บางคนอาจมีคนสนับสนุนด้านการเงิน เพราะฉะนั้นในช่วงครึ่งปีหลังนี้ เงินทองจะไม่ขาดมืออย่างแน่นอนค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะ การงานมีมุมความมั่นคงเพิ่มมากขึ้น จะได้รับผิดชอบงานที่สำคัญ ซึ่งจะส่งผลต่อตำแหน่งหน้าที่การงานในอนาคต อาจมีมุมได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในช่วงนี้ บางคนอาจได้รับโอกาสจากที่ทำงานใหม่ ให้ตำแหน่งเพิ่มขึ้น หรือว่าเงินเดือนเพิ่มขึ้น ในส่วนของใครที่ทำธุรกิจการค้าการขาย ก็มีแต่จะดีวันดีคืน ลูกค้าคึกคักมากกว่าช่วงที่ผ่านมาอย่างแน่นอน เมื่องานดี การเงินช่วงนี้ก็ดีตามไปด้วย ทำให้สภาพคล่องทางการเงินมีความคล่องตัวมากกว่าช่วงที่ผ่านมา อยากซื้ออะไรก็ซื้อ อยากจ่ายอะไรก็จ่าย มีความสุขเป็นที่สุดในช่วงเวลานี้ค่ะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ ต้องระวังในเรื่องการสร้างปัญหาของบริวารให้กับตัวเราค่ะ ถ้าเรานั้นปล่อยปละละเลยไม่จัดการให้เด็ดขาด เรื่องเล็กๆก็อาจกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ เพราะฉะนั้นต้องจัดระเบียบบริวารที่รับผิดชอบให้ดีๆ ปัญหาจะได้ไม่ต้องเกิดขึ้น ในส่วนเนื้องานที่แก้ไขปัญหาไปแล้ว เนื้องานก็จะออกมามีประสิทธิภาพอย่างแน่นอน ใครอยากเริ่มต้นธุรกิจใหม่ก็สามารถทำได้ แต่ขอเพียงแค่สิ่งนั้นต้องรู้ลึก รู้จริง อะไรก็ตามที่ตัวเราเองไม่มีความรู้มาก่อน ไม่สมควรทำในช่วงนี้ อาจมีรายจ่ายไม่พึงประสงค์เข้ามาบ้างในช่วงนี้ แต่ก็ไม่กระทบต่อฐานการเงินในปัจจุบัน ในส่วนของรายรับช่วงนี้ยังคงอยู่ในมุมที่ดี บางคนอาจมีรายรับได้จากหลากหลายช่องทางมากกว่าเดิม ทำให้เงินสะสมช่วงนี้มีมากขึ้นเป็นพิเศษ ซึ่งคุณจะนำเงินส่วนหนึ่งไปต่อยอด ก็สามารถที่จะทำได้ในช่วงนี้นะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคนเกิดวันไหนที่ดวงชะตาท้าชนความรวยในช่วงครึ่งปีหลัง 2566 นี้นะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ